ครับสวัสดีแฟนเพจ ของ YouTube กระเทยแม่ลูกอ่อน เช้านี้ วันนี้วัน ที่3นะครับวันนี้วันที่3วันนี้วันที่3กันยายนนะครับ2564ผมเองก็ ทางศูนย์ทนายแจ้งมาว่า ได้ มีหมายเรียกนะครับมีหมายเรียก จากสน.พญาไท นะครับ เช้านี้ ผมจึงมารายงานให้พี่น้องประชาชน ช่วงระหว่างรอทนายนะครับ ช่วงระหว่างรอทนาย ผมก็จะไลฟ์สด สักประมาณ พักหนึ่งนะฮะพักหนึ่ง นะครับ เช้านี้ อยู่ที่สน.พญาไท ไม่ทราบว่า โดนหมายกันกี่คนนะครับ ยังไม่ทราบได้ว่าโดนหมายกันกี่คน เช้านี้ไม่ทราบว่าจะโดนหมายกันสักกี่คนนะครับ แต่ผมนั้น ทนายได้ประสานเข้ามาให้ผมมานัดพบกัน 10 โมงเช้า เช้านี้นะครับ ผมจึงมารายงานให้พี่น้องได้รับทราบ ส่วน การชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตย นะครับ เมื่อวานนี้กลุ่มมวลชนคนเสื้อแดง ที่ สี่แยกอโศก ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ ชัดเจนแล้วว่า พี่น้องประชาธิปไตยทั้งหลายออกมาเรียกร้อง นะครับ มาเรียกร้องเพื่อออกมาขับไล่เผด็จการ โดยการนำของนาย ประยุทธ์จันทร์โอชา ตามที่ภาพข่าว ได้เห็นนะครับ หนำซ้ำยังมีข่าวด่วนเมื่อวานนี้ ช่วง ประชุมสภา โดยพรรคฝ่ายค้าน พรรคเพื่อไทยได้ ขออนุญาตประธานสภาโดยนายชวนหลีกภัย นะครับ ให้ยึดกล้องวงจรปิดในสภาตึกชั้น 3 เนื่องจาก มีข่าวว่านายประยุทธ์จันทร์โอชาเอากล้วยมาแจกลิง เอากล้วยมาแจกลิงนะครับเมื่อวานนี้ เอากล้วยมาแจกลิง คนละ5ใบ นะครับ ก็ดูว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ เผด็จการจะหลุดรอด จากการโหวตหรือไม่ ทั้งหมดทั้งมวลผมคิดว่าสถานการณ์ แบบนี้ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน นะครับต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนใน การเมืองนะครับ ในการเมือง โดยจะโหวตลงมติ พรุ่งนี้ตอนเช้า คือวันเสาร์ให้พี่น้องประชาชน ก็ เปิดและติดตามข่าวดูว่าผลเป็นอย่างไรนะครับ บางท่านก็มองในลักษณะว่า รัฐธรรมนูญปี 60 นั้นวางรากฐานของเผด็จการไว้ ยาวนานนะครับ ถึงนายประยุทธ์ ไม่ว่าจะลาออกหรือยุบสภา ก็แล้วแต่หรือถูกขับไล่ออกก็แล้วแต่นะครับ อย่างน้อยที่สุดตัวเผด็จการมันออกไปก่อน หลังจากนั้นก็หาทางแก้ไข นะครับถ้าเป็นการยุบสภา โดยนายประยุทธ์เกิดความเครียดแค้น ในกลุ่มพรรคร่วมรัฐบาล อาจจะใช้ความมุทะลุดุดัน โดยประกาศยุบสภา ก็โอเคก็ดีถ้ายุบสภาเท่ากับว่าสสทั้งหมดหมดวาระหรือสวทั้งหมดหมดวาระไป นะครับถ้าเป็นเช่นนี้ก็มันจะดีต่อผลการเลือกตั้งใหม่แต่ก่อนจะมีการเลือกตั้งใหม่มันก็ต้องมีการ ประสานเพื่อร่างรัฐธรรมนูญใหม่ นะครับ หรืออย่างไรก็อยู่ที่พี่น้องประชาชนนะครับว่าเราจะเรียกร้องแบบไหน อย่างน้อยที่สุด วงจรอุบาทมันเริ่มถูกตัดไป นะครับ วงจรอุบาทมันก็เริ่มถูกตัดไปถ้ามันถูกตัดไปแล้วมันก็ค่อยแก้ไขนะครับโดยพี่น้องประชาชนเองนะครับที่จะหาทางแก้ไขเพื่อ มีการเลือกตั้งก่อนเลือกตั้งจะต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือแก้ไขทั้งฉบับหรืออย่างไรก็แล้วแต่ นะครับเพื่อจะได้เป็นประชาธิปไตยให้มากที่สุด นะครับ จึงเล่าสู่พี่น้องประชาชนให้รับทราบ นะครับว่า การเมืองจะมีการเปลี่ยนแปลงในวันพรุ่งนี้นะครับ แต่ถ้าสมมุตินายประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ยุบสภาแต่ประกาศลาออก มันก็ต้องสรรหา นายกคนใหม่ ตามคดีเดชหรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นขบวนการอยู่ในสภานะครับเราไม่สามารถที่จะหักล้างได้ นะครับ ทุกอย่างค่อยเป็นค่อยไปอย่างที่ผมบอกนะครับว่า ในเมื่อปัญหามันหมักหมมมามาก ถ้ามันหมักหมมมามากแล้วมันจะต้องค่อยแก้ไขไป นะครับ ก็ยังว่าล่ะครับ คนผู้นำประเทศถ้ามันวางระบบไม่ดีบ้านเมืองเรามันก็ชิบหายนะครับ แม้กระทั่งวงการตำรวจนะครับ พี่น้องเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ใช่เป็นการขัดแย้งกับประชาชนแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจปฏิบัติงานไม่เป็นเอกภาพ อยู่ภายใต้ของทหารนะ อยู่ในกรุงเทพนี้ เราจะมองไม่ออกเลยว่าตำรวจนั้นถูกทหาร ควบคุมอยู่แบบไหนนะครับแต่ถ้าต่างจังหวัดชัดเจน ไม่ว่าภาคใต้ภาคอีสานภาคเหนือทหารจะมีเอี่ยวเข้ามาทันที การเอี่ยวหลายเรื่องเอี่ยวหลายแบบการข่มเหงเจ้าหน้าที่ตำรวจก็แล้วแต่ทำให้อำนาจของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นหมดไป นะครับ ไม่ว่าการ ปราบปรามหรือการจับกุมหรืออะไรก็แล้วแต่ทหารจะต้องมีส่วนร่วมทุกครั้งไป เท่ากับจริงๆแล้วทหารเป็นรั้วของชาติต้องปกป้อง ชายแดนไม่ใช่ว่ามีอำนาจอยู่ในเมืองนะครับแต่ในเมื่อนายก ผู้มีอำนาจทางการทหารต้องเข้ามา บริหารประเทศแล้วเอาอำนาจของตัวเองพวกพ้องตัวเอง คอยข่มเหงเจ้าหน้าที่ตำรวจ รัฐธรรมนูญนะครับ ก็ชัดอยู่แล้วว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นฝ่ายปกครองดูแลกฎหมายเพื่อจับกุม ผู้กระทำความผิด นะครับแต่พอทหารเข้ามาควบคุมแล้วอำนาจของตำรวจนั้นหมดไปโดยเฉพาะ พวกสัญญาบัตรนายใหญ่ระดับนายพลนะครับถ้าอยู่ภายใต้อำนาจของเผด็จการหรืออำนาจของทหาร เจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นผู้น้อยจะไม่มีเอกภาพในการปฏิบัติหน้าที่ คือสรุปแล้วเขาเรียกว่าคำสั่งนายทุกครั้งไป ทั้งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเองไม่ใช่เป็นคู่ขัดแย้งกับประชาชน นะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องอยู่กับราษฎรอยู่กับประชาชนตลอดไป ไม่เหมือนเผด็จการเผด็จการมันมาอยู่มันฉาบฉวยมันคดโกง เสร็จแล้วมันก็จากไปมันปล่อยขยะทิ้งไว้ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจแห่งชาติต้องรับผิดชอบ คดีความต่างๆผมเองก็ยังแปลกใจอยู่ว่าผมมีหมายเรียกวันนี้คดีวันไหนอย่างไร นะครับ สน.พญาไทผมโดนคดีแรก การชุมนุมที่อนุสาวรีย์นะครับ ชัยสมรภูมิหมายเดียวที่ผมโดนเฉพาะสน.นี้ นะครับ ส่วนสน.อื่น2หมาย3หมายผมน้อมรับอยู่แล้วว่าผมออกไปเคลื่อนไหว โอเคผมก็ยังแปลกใจ นะครับว่าวันนี้มีหมาย คดีวันไหนอย่างไร นะครับ หรือจะถูกยัดเยียดหรือเปล่า นี่คือประเด็น เพราะทำไมนายสั่งมาเจ้าหน้าที่ร้อยเวรเจ้าหน้าที่สอบสวนเขาไม่รู้เรื่องก็อยู่ในห้อง นะฮะ เขารอบันทึกรอสอบสวนผู้ถูกกล่าวหาหรือผู้ต้องหา ที่เจ้าหน้าที่สายตรวจหรือเจ้าหน้าที่จราจรอะไรก็แล้วแต่ที่จับมาแล้วส่งเข้ามาร้อยเวรมีหน้าที่สอบสวน เจ้าหน้าที่สอบสวนเขาจะไม่รู้เรื่องเลยว่าเราในฐานะผมออกข้างนอกวันไหนทำกิจกรรมอย่างไรเขาไม่รู้เรื่อง นะครับ ไอ้คนที่ส่งเรื่องไปยังร้อยเวรเพื่อดำเนินคดีผมนี่แหละ ผมจึงไม่ทราบเลยว่าวันนี้ผมโดนคดีอะไรเมื่อไหร่อย่างไร แต่วันเหตุการณ์ที่มีการเผารถอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิวันนั้นผมก็ไลฟ์สดอย่างเดียวนะครับผมไลฟ์สด ผมอยู่ทุกม็อบแหละครับ ไม่ว่าที่ไหนม็อบใหญ่ๆ ต้องเห็นหน้าผมอยู่แล้วล่ะ แต่ผมอยากรู้ว่าหมายวันนี้ดำเนินคดีผมในข้อหาใดและเมื่อไหร่ เนี่ย แต่ถ้าถามร้อยเวรร้อยเวรก็ตอบคำเดียวคือหน้าที่และนายสั่งมา ผมจึงอยากรู้ไอ้นายสั่งมานะคนที่ยื่นเรื่องเข้า ดำเนินการจับกุมผมหรือออกหมายให้ผมเนี่ยผู้ออกหมายก็คือร้อยเวรแต่ผู้ แจ้งความผมเนี่ยมันเป็นใคร เนี่ยคือประเด็นที่ผมอยากรู้ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเย็นนี้มีม็อบอยู่ที่ สี่แยกราชประสงค์เดี๋ยวผมจะรายงานให้แฟนเพจขอบคุณ แฟนเพจทุกท่านที่เช้านี้มารับฟังความเคลื่อนไหวที่ผมถูกดำเนินคดีแล้ววันนี้ที่สี่แยก ราช ประสงค์นะครับ ก็พี่น้องผู้ร่วมรักประชาธิปไตยทั้งหลายนิสิตนักศึกษาลูกหลานเราออกกันไปเยอะๆ ออกกันไปแล้วผมก็ออกไปเช่นเดียวกันนะครับส่วนเมื่อวานที่สี่แยกอโศกผมก็คุยกับเจ้าหน้าที่แล้วว่าเรามาทำกิจกรรมเรามาชุมนุมก็ตามระบอบรัฐธรรมนูญนะครับที่เรามีสิทธิ์เรียกร้องเรียกความเป็นธรรมเรียกประชาธิปไตยนี่เป็นสิทธิ์ของเราเต็มๆอยู่แล้วนะครับ ส่วนจะโดนข้อหาอีกหรือเปล่านั้นผมก็ ไม่ทราบนะครับ ก็ชมเอานะครับว่าเหตุการณ์มันจะเป็นอย่างไรบ้างลักษณะไหนอย่างไร ก็อย่าลืมเพจ YouTube กระเทยแม่ลูกอ่อนเป็นสะพานบุญให้พี่น้องประชาชน ช่วยกันสมทบทุนเพื่อ ทำอาหารไปแจกจ่ายช่วยเหลือม็อบ นะฮะช่วยเหลือคนยากคนจน ช่วยเหลือ คนทุกข์คนยากแม้กระทั่งคนติดโควิดไม่มีรถกลับไปต่างจังหวัดเพจกระเทยแม่ลูกอ่อนก็รับอาสาส่งถึงขนาดนั้นนะครับ แล้วต่อไปวันข้างหน้า เราจะได้รู้ว่าเราจะได้ประชาธิปไตยหรือเปล่าในเมื่อต่อสู้มา2 ปีเต็ม โดยเฉพาะตัวผม นะครับกลุ่มเสื้อแดง เพื่อประชาธิปไตยในการต่อสู้มานะครับ ก็ดูเอานะครับพี่น้องว่าวันนี้อภิปรายไม่ไว้วางใจก็ดูเอาว่า จะ มีผลออกมาอย่างไรอีกมากมาย พี่น้องอย่ากระพริบตา ในเมื่อในสภา ระดับสสตัวแทนของเรายังประกาศต่อประธานชวนแล้วว่ามีการจ่ายเงิน หรือมีการแจกกล้วยชั้น3นะครับบนตึกรัฐสภา ถ้าประเทศไทยมีการใช้เงินหว่านซื้อเสียงหรือว่าซื้อเจ้าหน้าที่ซื้อสสแบบนี้แล้วประเทศไทยเราจะอยู่กันอย่างไร นะครับรุ่นผมไม่เป็นไรผม61ปีผมตายก็จบ แต่รุ่นลูกผมอ่ะ และลูกหลานพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าอ่ะมันจะอยู่กันแบบไหนเท่ากับผู้มีอำนาจมีเงินพร้อมที่จะซื้อพร้อมที่จะจ่ายเช่นเดียวกับผู้กำกับ โจ้บอกว่า มีเงินสักอย่างทำอะไรก็ได้ เนี่ย นี่คือประเด็น ที่ผมตั้งคำถาม มีเงินจะซื้อชีวิตคนได้เชียวหรือ มีเงินแล้วจะเหยียบย่ำคนยากคนจนได้เชียวหรือ มีเงินแล้วจะเหยียดหยามคนจนคนขอทานคนรากหญ้าได้เชียวหรือ มันไม่ถูกหลักมันไม่มีคุณธรรมจริยธรรมเลยแม้แต่นิดเดียว นะครับ สิ่งเหล่านี้จึงบ่งบอกว่าความเหลื่อมล้ำของการบริหารประเทศโดยการนำของนายประยุทธ์จันทร์โอชาทุกวันนี้สร้างความเหลื่อมล้ำมากมายก่ายกอง อย่างที่ผมกล่าวและผมปราศัยทุกครั้งเลยว่าต่อไปนี้ปี 65 66 67 จะเกิดความเหลื่อมล้ำ ระดับลูกหลานเราอายุ 17 18 19 จนถึง 24 25 ความเหลื่อมล้ำมันจะ เกิดขึ้นมาในช่วงนั้น หลังจากนั้นจะมีพี่น้องประชาชนลูกหลานเราที่อยู่รากหญ้า ที่จะ ไม่มีความรู้ต้องเป็นกรรมกร นะครับไม่มีอนาคต ไม่มีผู้นำที่มีวิสัยทัศน์เพื่อชี้ช่องทางให้เขามีอนาคต ว่าเขาควรทำธุรกิจแบบไหนเขาควรอยู่อย่างไร นะครับความเหลื่อมล้ำ มันเป็นแม่บทปัจจุบันแล้วมันจะตามมาด้วยรูปภาพต่างๆในเมื่อปี 65 66 67 ส่วนโควิดนั้นมันยังอยู่กับเราตลอดไปเหมือนสมัยโรคเอดส์ ใครก็แล้วแต่ถ้าไปเที่ยวหญิงหรือว่า มีการร่วมเพศนั้นจะเกิดเอดส์แล้วก็ตาย สุดท้ายทุกวันนี้เอดส์มันก็รักษาได้มันอยู่กับเราได้ก็เช่นเดียวกันกับโควิด นะครับ ถ้าโควิดอีกหน่อยหนึ่งเขาหาวัคซีนที่ดีได้มันก็ค่อยแก้ไขแล้วก็ทำลายล้าง ไวรัสตัวนี้ เราต้องปรับตัวเข้าไปอยู่กับมันให้ได้ ไม่ต้องไปกลัวนะครับ อย่างผมเองออกไปม็อบเนี่ย ผมออกทุกครั้งนะครับ ไม่เคยมีปัญหาเรื่องโควิด เพราะผมใส่แมสใส่หน้ากาก มีแอลกอฮอล์เจลล้างมือทุกครั้งไป ในเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วยังไงมันก็ติดไม่ได้ แล้วเวลาคนเบียดเสียดหรืออยู่กันเป็นกลุ่มใหญ่ๆผมจะหลบ ผมมาอยู่แบบห่างๆคือเราป้องกันตัวเราเองนะครับ นี่คือความชัดเจนนะครับ ผมเองก็ทั้งไลฟ์เฟซบุ๊กถ้า ผมยังไลฟ์ไอ้ YouTube ของกระเทยแม่ลูกอ่อนและ ไลฟ์ของช่องของผมนะครับที่จะเปิดเร็วๆนี้ถ้าพี่น้องประชาชน กดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งในช่องศักดินาเสื้อแดงเพื่อจะได้ 1,000 คนขึ้นไปแล้วผมจะได้เปิดช่องของผมเอง เปิดได้ไม่ได้อยู่กับพี่น้องประชาชนนะครับ ผมเองก็ขอขอบคุณแฟนเพจ ที่ผมทำคลิปกำลังจะส่งไปนี้ฮะส่วนYouTube กระเทยแม่ลูกอ่อนผมยังไลฟ์ต่อนะครับ แต่ผมจะหยุดคลิปนี้ก่อนเพื่อจะโหลดเข้าไปยัง ช่องของผม ท่านก็ช่วยเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามท่านฟังแล้วท่านเพียงเข้าไปแต่ละวันแล้วก็กดให้ผมเข้าแต่ละวันกดให้ผมเท่านั้นเอง นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแค่นั้นทุกวันมันจะสะสมคะแนนเพื่อจะได้ 1,000 คนขึ้นไปผมจะได้เปิดช่องได้ ก็ขอยุติคลิป ก่อนนะครับสวัสดีครับ